นายกเปิดทำเนียบ พี่บัวเปิดสังเวียน พร้อมระเบิดศึกแหมแซวเล่นนะครับทำเสียงซะยิ่งใหญ่เลยแหมเห็นภาพทีแรกมาโต๊ะกระจายคิดว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับพี่บัวขาวเองก็มอบครับ มอบกางเกงมวยให้กับนายกเศรษฐาเป็นที่ระลึกนะครับ ไม่ได้ชวนมาต่อยย้อนยุคนะไม่ใช่นะนี่เป็นภาพจากการประชุมเลยครับก็ทางผู้บริหารระดับประเทศเขาก็ได้หารือกันครับนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยหารือเกี่ยวกับการที่ว่าจะผลักดันนะผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ โดยในที่ประชุมก็มีทั้ง ศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี มีแล้วก็เป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดด้วยนะครับบิ๊กเอพิมลศรีวิกรครับแล้วก็มีบัวขาวบัญชาเมฆหรือว่าพี่ดำ ดอทคอม ของเรานะครับ มีพี่ปลาย จิตินัทอักษรามงคลนะครับประธานวันแชมเปี้ยนชิพในประเทศไทยหรือว่าลูกชายของผู้บริหาร เจ เอส แอล อะนะครับร่วมพูดคุยถึงแนวทางในครั้งนี้ด้วย มวยไทยนะอ่ะผลักดันนะซอฟต์พาวเวอร์นะนะครับแล้วก็ภาพนั้นก็นั่นแหละหลังการประชุมเสร็จแล้วพี่บัวเองก็มอบ กางเกงมวยให้เป็นที่ระลึกกับท่านนายกอ่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้เปิดเผยกับสื่อมวลชนหลังประชุมเสร็จมีการพูดคุยกันเสร็จแล้วบอกว่ามีแนวทางนะที่จะผลักดันมวยไทยเนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นรูปธรรมเสียทีนึง ซึ่งก็มีหลายๆอย่างที่ต้องทำเบื้องต้นเลยที่ kick off ได้วันนี้เลยเนี่ยก็คือเรื่อง ในแนวที่ว่าเออเป็นเรื่องแรกๆที่เป็นเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องของวีซ่าก่อน วีซ่าของชาวต่างชาติ ที่จะมาที่ประเทศไทยเนี่ย อ่าวีซ่าของชาวต่างชาติที่จะมาที่ประเทศไทยเนี่ย คือตอนนี้เนี่ยจะอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้นไม่ต้องตีวีซ่าเป็นนักท่องเที่ยวแล้วตีวีซ่าว่า จะมาเรียนมวยเลยอืม ตีวีซ่าว่าวัตถุประสงค์คือต่างชาติคนนี้ต้องการจะมาเรียนมวยนะครับแล้วก็มาเรียนมวยฝึกมวยที่นี่ครบหลักสูตรก็จะได้ใบเซอร์ด้วยอ่าเป็นใบประกาศนียบัตรอะไรประมาณนั้นนะครับเพื่อรับรองอาชีพ อืมเพื่อรับรองอาชีพแล้วก็อยู่เมืองไทยได้ยาวๆถ้ามาต่างชาติมาเมืองไทยเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยคือมันต้องไปต่อวีซ่าเสียเวลาไปไปกลับกลับนะครับคือตรงนี้จะให้สิทธิพิเศษกับต่างชาติที่จะมาเรียนมวยไทยโดยตรงอ่ะพูดไปพูดมาชักงงเอาเป็นว่าสั้นๆคือต่างชาติตอนนี้ใครจะมาเรียนมวยไทยที่เมืองไทยเนี่ยอำนวยความสะดวกเต็มที่ไม่ต้องตีวีซ่าเป็นเป็นเป็นนักท่องเที่ยวตีว่าเรียนมวยไทยอยู่ได้ยาวๆไปเลยนะครับอยู่ได้ยาวๆไปเลยเพราะต่างชาติส่วนใหญ่ที่มาที่เมืองไทยก็ไม่ใช่เรียนสามเดือนพอเป็นมวยแล้วกลับบ้านไม่ใช่ส่วนใหญ่ต่างชาติที่มาที่นี่นะเขาก็เรียนมวยไทย แล้วก็ขึ้นชกด้วยอ่าเขาอยากเรียนด้วยอยากขึ้นชกด้วยกันอยู่เป็นปีอะนะครับส่วนอีกเรื่องต่อมาเรื่องที่สองที่เร่งด่วนใช่เรื่องแรกเลยอันนี้คนไทยละ อ่าอันนี้คนไทยที่ไปต่างประเทศละนะครับคนไทยที่จะไปต่างประเทศโดยเฉพาะครูมวยไทยเนี่ยที่จะไปต่างประเทศอนาคตก็จะมีการจับมือรับรองกับ กระทรวงแรงงาน อ่าจะมีการรับรองกับจากกระทรวงแรงงานว่านี่คือครูมวยจากประเทศไทยที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศ แล้วก็ต่างประเทศเนี่ย ต้องรองรับครูมวยจากประเทศไทยด้วยว่ามาในฐานะครูมวยไม่ใช่นักท่องเที่ยว อยู่ยาวๆเลยไม่ต้องกลับมาต่อวีซ่าแล้วนะครับแล้วก็แหมเรื่องเนี้ยผมเชื่อว่าครูมวยหรือว่านักมวยหลายๆคนจะชอบเพราะจะได้วางแผนชีวิตถูกบางคนก็วางแผนชีวิตไว้ละเดี๋ยวยี่สิบเก้า สามสิบห้า สี่สิบเลิกชกมวยช่วงนี้ก็หา connection ไปก่อนอ่าว่าจะไปสอนมวยต่างประเทศแล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ทำเรื่องทำราวกับกระทรวงแรงงานให้เรียบร้อยพอมีใบผ่านตรงเนี้ยแล้วไปทำวีซ่าไปต่างประเทศอยู่ได้หลายวันกว่าเพราะครูมวยทุกวันนี้ที่ไปต่างประเทศคนไทยที่ไปต่างประเทศครูมวยไทยที่ไปต่างประเทศเนี่ยจะติดปัญหาเรื่องนี้แหละต้องกลับมาต่อวีซ่าบ่อยๆแล้วก็ต้องไปบางทีเอ่อพาสปอร์ตพาสปอร์ตหายอย่างเงี้ยโดนยิมที่นู่นยึดพาสปอร์ตไว้มีปัญหาปัญหามันมีนะอืมมันมีปัญหาตรงนี้ด้วยนะถ้าอนาคตนี่นักมวยไทยก็ได้วางแผนได้พอเลิกมวยไปเป็นครูมวยที่ประเทศนู้นนี่นั่นดีกว่าไปทำเรื่องกับกระทรวงแรงงานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปในฐานะครูมวยไม่ใช่นักท่องเที่ยว อ่ามันจะอยู่ได้นานกว่าแล้วก็ดูว่ามันจะแบบว่าเฉพาะเจาะจงมากกว่านี่คือเรื่องเร่งด่วนนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายที่ ผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเป็นรูปธรรม แต่ในมุมผมผมไม่สนใจแล้วว่าจะทำอะไรแค่วันนี้เนี่ย ผู้บริหารระดับประเทศนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้ความสำคัญกับมวยไทยเห็นค่าของมวยไทยแล้วก็มาผลักดันพัฒนามวยไทยแบบนี้นี่ โอ้แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับ อ่ะแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วครับเดี๋ยวดูว่าอนาคตต่อไปเนี่ยจะมีนโยบายระดับชาติอะไรเกี่ยวกับมวยไทยอีกเพราะโอ้โหอย่างที่เรียนไปท่านนายกก็พูดด้วยนะว่าโหเห็นยิมมวยไทยเนี่ยที่อังกฤษอะมีหลายพันยิมเลย ห้าหกพันยิมเลย มวยไทยนี่ขู่เม็ดเงินมหาศาลมากๆนะครับมวยไทยนี่เม็ดเงินมหาศาลมากๆท่าน แฟนหมัดแฟนมวยเอง อยากเห็นอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของมวยไทย พิมพ์เข้ามาครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ อยากให้รัฐมนตรี นายกเศรษฐา มาเปลี่ยนแปลงอะไรเกี่ยวกับมวยไทยให้ดียิ่งขึ้น อ่าขอเป็นวิทยาทานครับ ขอเป็นความเห็นกับพี่ๆทุกคนครับ คอมเมนต์เข้ามาครับ ขอบคุณครับ